จิ๋วแจ๋วสวัสดีค่ะ มื้อนี้ได้มาลงคลิปกินรอบดึกนะคะ เพิ่งได้ไปกินสเต็กปลาแซลมอนมา มีสปาเกตตี้พร้อม และมีกุ้งดองหมักซีอิ๊วนะคะ แซ่บขนาดเมนูนี้นะคะ ขอโหวตเลยค่ะ พร้อมแล้วมา เรามาเริ่มกินกันเลยค่ะ เมนูที่ชิมก็คือสเต็กปลาแซลมอนค่ะ ลองชิมเบิ่ง จิ๋วก็จำชื่อร้านมันบ่ได้นะคะ แต่ว่าร้านมันอยู่หน้าโรงเรียนสหราชศรีสงครามเฮานี่แหละจ้า มีห้องแอร์ให้อยู่พร้อม บรรยากาศร้านก็ดี สะอาดสะอ้านเลยจ้า อยากจะบอกว่าแซ่บทุกเมนูที่สั่งมานะคะ ใจก็อยากลองทุกเมนูแหละ แต่ท้องมันรับบ่ไหว เฮ็ดจั่งใดได้นะคะ มาชิมซูชิเพิ่นบัดนี้ โอ้ย คำบักใหญ่นะคะ จะแม่นใหญ่อลังการนะคะ เกือบเอาเข้าปากบ่ได้ แซ่บนะคะ ข้าวก็นุ่มก็เหนียวนะคะ เซตหนึ่งสั่งได้สี่ก้อนนะคะ จิ๋วสั่งมาสองเซตนะคะ กินกันสามคน กินบ่เบิดค่ะพี่น้องค่ะ ได้หลายแฮงค่ะ บ่แม่นว่าหลายดอก มันก้อนใหญ่ค่ะ เมนูต่อไปที่กินคือกุ้งดองหมักซีอิ๊วค่ะ มันก็มีเครื่องคายของมันให้มันครบนะพี่น้อง อย่างแรกก็ใส่ทุกอย่างที่มันหือนะคะ เพิ่นหือใส่หยังก็ใส่ค่ะ ห่อใส่สาหร่ายเลยค่ะ คำแรกที่กินเข้าไปบ่คิดว่ามันสิกินกับข้าวได้นะคะ แต่ว่ากินกับข้าวญี่ปุ่นเพิ่นแล้ว ได้ค่ะ มันเข้ากันได้ค่ะ คักดีค่ะ เมนูนี้มักค่ะ ชอบขนาดเมนูนี้ค่ะ คำแรกยังบ่รู้รสปานใด ต้องคำที่สองค่ะ เบิ้ลกุ้งสองตัวเลย กินข้าวตามบัดนี้ค่ะ เข้ากันดีขนาด จิ๋วอยากสิยกโป้หื้อเชฟที่แบบคิดค้นเมนูนี้ขึ้นมาแฮงขนาด ได้ชิมกันครบทุกเมนูแล้วเนาะ ก็มาหาถ่ายรูปเล่นนะคะพี่น้อง นี่แหละบรรยากาศร้านเพิ่น แล้วก็มาถ่ายร้านซูชินะคะพี่น้องข้างๆกัน ก่อนกลับบ้าน หมู่มันก็ฝากซื้อชาเขียวอเมซอนนะคะ เลยได้แวะซื้อให้หมู่ เป็นอันจบคลิปค่ะ ไว้พ้อกันคลิปหน้าเด้อ ส่ำนี้ล่ะ สวัสดีค่ะ